Three, two, one.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod Red Dead Redemption สอง กันอีกแล้วนะครับ ก็มีคนมา request ผมนะครับ พี่ครับสอนลง Dutch Vest นะครับ ก็จะเป็นเสื้อกั๊กของ Dutch นะครับ บอกว่าลงไม่ได้ ผมก็จะมาสอนให้กันนะครับ ส่วน mod ผ้าพันคอของ Dutch มันผมลงแล้วไม่ติดนะครับ แต่ mod นี้ลงติด ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะลงยังไง ก็กดดาวน์โหลด กันซะนะครับ ก่อนดาวน์โหลดก็ไปโหลด mod พื้นฐานให้ครบนะครับ กดโหลดมันก็โหลดมาแล้วนะครับ แต่ผมขอหาไฟล์แบบ ก็จะเป็นเป็นไฟล์นี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถ แตกไฟล์ก็ได้ หรือไม่แตกก็ได้นะครับ ผมก็เลือกที่จะไม่แตกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมก๊อปทั้งหมดนี้ไปไว้ใน โฟลเดอร์เกมนะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ แอล เอ็ม แอล Stream แล้วก็กดวางนะครับ ก็กดวางในไฟล์นี้ก็ดูดีๆนะครับ แล้วเราก็ไปเจอกันในเกมเลยครับ ก็ ลงเสร็จแล้วประมาณนี้ อาอาเธอร์ก็ดูดบุหรี่นะครับ ก็เพิ่ม Dead Eye สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ วิธีที่เราจะใส่เสื้อกั๊กนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกด เอฟ ห้า เพื่อเปิดแรมเพจครับ แล้วก็ไปที่อันแรกผู้เล่นนะครับ ไปที่เสื้อผ้า ยังไม่ว่างคุยครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตรงคำว่า เสื้อกั๊กนะครับ ให้ท่านผู้ชม ไปที่ เลข สี่ สอง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า หก แปด นะครับ แล้วกด Enter นะครับ และนี่ก็คือเสื้อของ Dutch นะครับ เดี๋ยวเรามาลองซูมดูใกล้ๆกันนะครับ นี่เป็นเสื้อ Dutch เดี๋ยวผมจะเปิดอีกอันนึงให้ดูนะครับ ที่ไม่ได้ลงม็อดมันจะกลายเป็นเสื้ออีกแบบหนึ่งนะครับ นี่กลายเป็นเสื้อของ Dutch นะครับ จะก็จะมีเสื้อเสื้อเชิ้ตนะครับ ที่จะทำให้เข้ากับ เสื้อของ Dutch เอ้า auto save เฉย เสื้อสีขาวนะครับ มันจะติด bug นะครับ เดี๋ยวผมหาเสื้อสีขาวแป๊บ นี่มันเหลืองแมว เอาสีขาว อ่า นี่ไง เสื้อของ Dutch เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ธีมของ Dutch มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับธีมเสื้อผ้า ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนผ้าพันคอผมลงและลงไม่ติด มันเป็นการลงม็อดที่แปลกๆนะครับที่ชาวบ้านเขาไม่ลงกัน แล้วมันก็ไม่ติด อ่า จะมีเสื้อกั๊ก แบบเป็นนาฬิกานะครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นของ Dutch ด้วยไหม แต่มันเป็นมันเป็นสีแดง กลับไปสีดำอันเดิมกลับไปสีดำอันเดิมมาดีละ เลขนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมจำไว้ สี่สองสี่นี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับม็อดเสื้อเชิ้ต พวกเสื้อผ้าม็อดเสื้อผ้าแบบคนนู้นคนนี้ เขาบอกว่าเราจะต้องไปที่ร้านเสื้อผ้านะ ซึ่งผมไปมันก็ไม่มีเสื้อผ้านะครับ ผมก็เลยมาลองใช้แรมเพจ แล้วก็เข้าเกมสองรอบ รอบแรกลงม็อด รอบที่สองไม่ได้ลงม็อด มันก็จะเป็นเสื้ออีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาคลิปมาไว้นะครับ ผมก็อัดคลิปไว้ ก็สำหรับม็อดตัวนี้ก็ต้อง ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้า ก็ไม่รู้ว่าจะลงม็อดอะไรก็รอดูกันได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายไปละ